Oh, yes.
ฮะฮะ ว่าไงล่ะเจ้ามนุษย์ ชึชึเอออึชึอ่ะฮึบฮึบ ฮะอะไร ว้าวว้าวไม่ตตอนดีมากว่าไงมนุษย์พร้อมแล้วนะเฮ้ยฮะเฮ้ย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  เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ย นี่เฮ้ยเอ้ย อ้อ เออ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  เฮ้ย แต่ยังดีไม่พอนะนี่แค่เริ่มต้นเย้เย้ เฮ้ย เฮ้ย ร้อน เฮ้ยปาปิลอสอะไร เมสตอน หนูน้อย เฮ้ย โอ้ นี่แน่เอานี่ไปเฮ้ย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  ว้าว เย้ เฮ้ เฮ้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  เฮ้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 เย้ ปี ไม่สนุกเลยอ่ะ อ้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่า เฮ้ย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  โอ้ ว่าไงล่ะมนุษย์เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่นะ โอ้ เย้ ดีเนาะแดนใช่ใช่กลับกันเถอะ เออเออ อืม โอ้ ดูที่เรตติ้งนั่นสิ นี่เป็นคนดูที่เยอะที่สุดเลยนะเนี่ยที่ฉันที่เขาจะทำได้ เขาจะหาคนโทรสักคนหนึ่งในสาย ก่อนที่ฉันจะออกไปใน undertale สวัสดีเมกตอน นี่ฉันเป็นคนสายแรกใช่ไหม ใช่ คุณกำลังออกทีวีอยู่ คุณสามารถคุยกับฉันตอนที่โชว์ได้เหรอ โอ้ เออ ให้เมกตอน ฉันชอบการแสดงของคุณมากเลยนะ แต่ฉันชอบ แต่ฉันไม่อยากให้คุณออกไปเลย ฉันคิดถึงคุณมากเลยเมกตอน โอ้ เออ เออ ฉันคงคุยไม่ได้นานแล้วล่ะ โอ้ ไม่ เดี๋ยว อืม ไม่เป็นไรฉันหาอีสานก็ได้นะ เมกตอนฉันชอบโชว์ของคุณมาก เมกตอนทำให้ฉันมีความสุขมากเลยนะ มากเลยเมกตอน ที่ฉันชอบคุณมากเลย เมกตอนฉันรักคุณ ฉันรักคุณ โอ้ ฉัน <coughs> ฉันขอบคุณมากเลยนะ หนู ที่เธอให้ฉันมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ฉันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก แต่เมกตอน เป็นสิ่งที่คนชอบดูตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ในคนอันเดอร์กราวด์ ฉันได้ลงทีวี ได้ลงข่าว ตอนนี้เธอไปหาแอสกอร์เถอะนะ เจ้ามนุษย์ <laughs> ฉันไม่อยากให้นายไปเลยนะ นายเป็นคนที่ดีที่สุด ตอนนี้พลังของฉันใกล้จะหมดแล้วล่ะ และ ฉัน ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ที่ฉันจะหาได้ เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะ ขอบใจมาก เมกตาตอน เม้กตาตอน โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อันนี้พากย์สดๆคนเดียวเลย ตาย <coughs> เจ็บคอด้วยเนี่ย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคลิปนี้ด้วย ใครที่ชอบมากๆกด sub เลยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ